สวัสดีทุกคนนะยังคะ สวัสดียังคะ ฮะ ทุกคนก็อยากรู้เนี่ยว่าแม่เนี่ยมีเวลาให้หนูไหม แม่ก็ไม่มีเวลาหรอก แต่ว่าแม่ก็ต้องแบ่งเวลามาหาเขาบ้าง เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวเขาไม่มีใครเลย ถ้าไม่ให้เวลาจะทำยังไง เด็กเนาะก็ต้องการแม่นะ ต้องการเพื่อน ไม่มีใครอยู่เลย อยู่ห้องพักคนเดียว แม่มาก็ดีใจมาก ดีใจมากเนี่ย จะหาแต่มือแม่ ดีใจไหม บอกทุกคนที่ดีใจไหม ดีใจมากเลยฮะ อ้อนอย่างเงี้ยดีใจมากเลยใช่ไหม อ้อนแม่นะ ฮะ จุดเหม็นๆเนี่ย ฮะ จะหายไหม บอกทุกคนดิว่าหนูจะหายไหม หนูจะหายนะ บอกทุกคนนะ อะ แม่ถ่ายก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่าเนาะ พยายามนะ พยายามอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุด 5 นาที 10 นาทีก็ต้องอยู่ ทุกคนอย่ารำคาญแม่เลยนะ ค่ะ แม่รู้ว่าหนูก็รักแม่ แม่ก็รักหนูลูก ค่ะ ค่ะ แล้วถอยหลังไปทำไมล่ะ ถ้าถอยหลังก็ไม่เห็นดิ ต้องอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนเขาเห็นหนูไง เดี๋ยวเขาเห็นแต่หน้าแม่แก่ๆเขาก็ไม่อยากดู เขาอยากดูหนูกันนะ อยากรู้ว่าหนูแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวัน แม่รัก แม่รักลูกลูก รัก ลูกก็ต้องหายนะ คุณหมอบอกว่ายังไง 7-8 เดือนใช่ไหม ถึงจะพ้นขีดใช่ไหม แต่หนูก็ต้องกลับไปอยู่กับ แม่ยูก่อน แม่อุไรเนาะ มกราก็ต้องกลับไปอยู่กับแม่อุไรนะ ให้แม่อุไรดูต่อเนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เอายังไงคะ เอาไงคะ อะจุ๋งติ๋งจุ๋งติ๋งอะจุ๋งติ๋งจุ๋งติ๋งอะจุ๋งติ๋งจุ๋ง เขาอยากเล่นค่ะ ยังเด็กเนาะ แม่ก็ไม่รู้ทำไงอ่ะทุกคน อู้ หมาไม่แอว ไปจิ๋ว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  อยากเล่นค่ะ เนี่ยกระโดดไม่ได้ลูก ไม่แข็งแรงนะคะ เล่นแรงไม่ได้นะคะ นะคะ โอเคไหมคะ เด็กเนอะแม่ก็ไม่รู้จะไปเล่นกับเขาอีท่าไหนยังไงนะทุกคนนะ ก็ได้แต่นอนเล่นกับเขาแบบเนี้ย ใกล้ชิดที่สุด แม่อยู่ห้องพระนะทุกคน ห้องที่เขาอยู่นี่แหละ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็ ถ่ายให้ทุกคนดูอย่างเงี้ยแหละนะ แม่ก็เป็นบ้านๆธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรวิเศษก็เห็นกันแบบนี้เนาะ ว่าแม่เลยเนาะแม่ก็ไม่รู้ทำยังไงทุกคนได้เห็นเขาแล้วก็เห็นแม่ ใช่ไหมลูก นะ ทุกคนนะ ค่ะแม่รักลูกลูก ไหนหอมทีดิ ไหนดูทุกคนสวัสดีทุกคนยัง จะวิ่งอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ จะวิ่ง วิ่งไปไหน จะวิ่งเข้าไปในอะไรเขาเรียกนะในโต๊ะหมู่ เข้าไม่ได้ค่ะเดี๋ยวพระตีเอาเดี๋ยวพระจ๋าตีพระจ๋าตีดื้อเด็กดื้อพระจ๋าจะต้องตีนะเดี๋ยวพระจ๋าตีนะโอเคไหมคะ แม่พยายามอยู่กับเขานะคะนี่ยังไม่ได้พ่นยาเดี๋ยวจะพ่นยาก่อนนอน แล้วก็พยายามอยู่ด้วยกันก่อน ให้เขาได้ชื่นใจว่าแม่ไม่ได้ทิ้ง รัก ก็บอกว่ารักอยู่ตรงนี้ไง เอามา รักป่ะ ต้องรัก เนี่ยถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยให้ทุกคนเขาดูกันเนี่ย ว่าหมาน้อยมันอยู่ยังไงเนี่ยฮะ อยู่ยังไงบอกสิ เขาอ้อนอ่ะ ทุกคนสบายใจนะคะ สบายใจเนาะ เดี๋ยววันจันทร์พาไปหาคุณหมออีกทีหนึ่งเช็คว่าคุณหมอจะต้องให้ยาตัวไหนเพื่อที่จะฆ่าปรสิตในร่างกายเขานะคะ ส่วนในเรื่องของปอดก็ดีขึ้นนะ แต่ก็อย่าไว้ใจนะคะเดี๋ยวทุกคนบอกมันเป็นยังไงล่ะแม่ท้องมันเป็นยังไงอะให้เห็นกันเห็นท้องไหมเห็นชัดเจนไหมเนี่ยค่ะท้องใหญ่มากนะ เนี่ยใหญ่มาก พอแล้วเนอะเนี่ยสี่นาทีแล้วทุกคนเขาไม่ได้อยากดูมากมายอ่ะแม่ก็นอนเป็น คนแก่อื่นอย่างนี้นะ บอกแล้วให้ทุกคนเห็นนะว่าแม่อยู่กับเด็กๆอย่างนี้นะ แม่ไม่รู้จะตั้งกล้องยังไงอ่ะทุกคนเนี่ย เห็นน้องดีนะ น้องจะไม่วิ่ง นี่คือแม่นอนอยู่ในห้องพระนะคะ <laughs> วิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเลยวิ่งแล้วแม่ดูตุ๊ดหมาจบที่คลิปนี้นะคะทุกคนแม่ขอโทษด้วยที่แม่นอนอย่างนี้เนาะเพราะว่าจะได้เห็นเขาใกล้ๆแล้วก็ชัดเจนเพราะแม่จะอยู่กับเขาแบบนี้สักประมาณ สัก20นาทีเต็มที่ก็คือครึ่งชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวก็จะต้องลงไปทำธุระนู่นนี่เดี๋ยวจะให้พ่นยาก่อนนอนด้วยนะคะ พ่นยาด้วย นะทุกคนเห็นแค่นี้นะคะสวัสดีทุกคนค่ะ